เรียกได้ว่าตอนนี้ค่ะทำเอาทางด้านสาวกามินนั้นโดนทัวร์ลงเต็มๆเลยค่ะ หลังจากที่ทางด้านคุณแน็ก ชาลีได้ออกมาประกาศแยกย้าย เพราะไม่ได้คุยกันมากว่า สอง อาทิตย์แล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้ค่ะจะจบไม่สวยสักเท่าไหร่ เพราะว่าในไลฟ์สดของคุณแน็ก ชาลีค่ะมีการพูดในทำนองที่ว่าตัวคุณแน็กเนี่ยอดทนโดนด่ามานานหลายเดือนในเรื่องที่ไม่ได้ทำอะไรผิดพร้อมกับบอกค่ะว่าต่อไปนี้ค่ะจะไม่รับผิดชอบแทนใครอีกแล้ว รวมถึงคุณแน็ก ชาลีเองค่ะ ตอนนี้ก็ขอระยะเวลาทำใจ เพื่อที่จะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมอีกครั้ง และคุณแน็ก ชาลีเองค่ะ ก็มีการทิ้งท้ายว่าเรื่องนี้ค่ะมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามีชาวเน็ตค่ะเข้ามาพูดถึงกันอย่างมากมายสำหรับข่าวของคุณแน็ก ชาลีแล้วก็สาวกามิน ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ต้องบอกว่าแบ่งออกเป็นสองฝ่ายค่ะ ทั้งฝ่ายของสาวกามินเองหรือว่าคุณแน็ก ชาลีเองและล่าสุดค่ะทางด้านพี่แนนค่ะ ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของคุณแน็ก ชาลีค่ะ ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ สรุปเรื่องราวนี้ค่ะ เขาบอกว่าบ้านคูบอลคอมพานีซึ่งเป็นบ้านของคุณแน็กเนี่ยกำลังละส่ำละสาย ถึงกับเชิญทีมงานเข้าไปพูดคุยค่ะ ซึ่งหมายความว่าพวกเรากำลังต้องการความช่วยเหลือ ขอว่าวันไหนที่คุณแน็ก ชาลีไลฟ์ขายของเนี่ย อยากให้แฟนๆช่วยเข้าไปเป็นกำลังใจให้หน่อย เข้าไปกดซื้อให้หน่อยถึงไม่ชอบก็เข้าไป เพราะจุดเริ่มต้นของจักรวาลนี้เกิดมาจากคุณแน็ก ชาลีคนเดียว และในส่วนของคุณกามินค่ะ พี่แนนก็บอกว่ายังรักน้องอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ากามินก็ต้องเลือกที่จะพูดหรือใช้ชีวิตให้มันถูกต้องสมเหตุสมผล เพราะกามินก็น่ารัก แต่ตอนนี้จำเป็นมากที่ตนเองจะต้องกลับมาดูแลคุณแน็ก ชาลีก่อน ซึ่งพี่แนนเนี่ยก็ขออนุญาตคุณแน็ก ชาลีพูดหนึ่งคำค่ะ ชาวด้อมเนี่ยจะได้ support และรักน้อง และก็รู้ถึงเรื่องราวนี้มากขึ้น โดยพี่แนนค่ะบอกว่าคุณแน็ก ชาลีเนี่ยหมดตูดจบรู้เรื่อง ยอมรับว่าคุณแน็ก ชาลีตอนนี้คือหมดตัวแล้วจริงๆ เพราะคำว่ารักคำเดียวเลย และขอให้ทุกคนค่ะช่วยคุณแน็ก ชาลีด้วย ช่วยกัน support และอย่าจงเกลียดจงชังคุณแน็ก ชาลี และครอบครัวเลยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์